เริ่มเริ่มเป็นแล้วนะคะ เขาเรียกว่าว่าที่ เค พี ไอ ใหม่ป้ายแดงนะคะ วันนี้ครูกระแตอยู่ที่วิหารแปด ศาลานาทีทองแปดเซียนนะคะ พี่ปองพี่ปองนะคะ จาก จากผู้บริโภค
ค่ะ
จากลูกค้านะคะ จากลูกค้าผู้บริโภค แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เป็นเจ้าของกิจการแม่มดคอฟฟี่แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนนะฝากแชร์ไลน์นี้ไปนะ ใครที่มามาไหว้พระ
เพราะว่าเซียนแปะอ่า
แล้วก็มาขอพรเซียนแปะ ก็สามารถมาเจอพี่พี่ปองที่ ที่ศาลา นาทีทองได้นะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องของแม่มดคอฟฟี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่ปองหน่อยนะคะ ตั้งแต่ทานแม่มดคอฟฟี่ค่ะ ทานมานานหรือยังคะ
ได้เกือบปีแล้วค่ะ
ได้เกือบปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ประทับใจอะไรกับแม่มดคอฟฟี่บ้างคะ
อ๋อ รสชาติดีค่ะ กลมกล่อม แล้วก็บำรุงสายตา สายตาดีขึ้น
รสชาติดีกลมกล่อม
อ่ากลมกล่อม
สายตาดีขึ้น สายตานี่เป็นปัญหาเรื่องอะไรคะของสายตาคะ
มีน้ำตาไหล
ค่ะ
อ่า แพ้แสง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเหมือนแบบมีเนื้อเยื่ออะไรบางๆมากั้น ตอนนี้ตาเริ่มใสขึ้น
ตาใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
จากการดื่มผลิตภัณฑ์แม่มดคอฟฟี่นะคะ เดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้นิดนึงเนาะจะได้เห็นร้านของพี่ปองด้วย
อ่า
ร้านพี่ปองก็คือขาย เอ่อ
วัตถุมงคล
วัตถุมงคลเนาะ
ของแปะโรงสี
ค่ะ วัตถุมงคลนะคะ
แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าด้วย
ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาโปรโมทร้านได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ
<laughs>
มีอะไรนะคะพี่ปอง อ่า
มีคนละครึ่ง
นี่ค่ะ
ค่ะ เราชนะ
เราชนะ
เราใช้ได้ ใช้ได้หมดทุก <laughs> ค่ะ
ใช้ได้หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะอ่าเนี้ยค่ะ ใครมานะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ อ่า อันนี้คือ ศาลานาทีทองนะคะ แปะเซียนนะคะ ก็ไหว้พระอยู่ในจุดนี้ค่ะ มาถึงยังไงก็เจอร้านพี่ปองนะคะ วัตถุมงคลของแปะเซียนนะคะ เพราะว่าครูกระแตมาอยู่ที่นี่ ปีปีกว่าเนาะ เกือบจะสองปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จากจากที่พี่ปองนะคะ สั่งซื้อทีละสองกล่องทีละกล่องเนาะ แล้วก็จากการที่มาจัดจัด จัดชิมเนาะ มาจัดชิมมาทำการตลาดก่อนที่จะจะเจอโควิดอย่างเงี้ยค่ะ เราพี่ปองก็ทานจน ได้ผลลัพธ์อย่างที่บอกเนาะเรื่องสายตา ความอร่อย
อ่าความอร่อย
นะคะ จ้ะแล้วตอนนี้ก็เป็นธุรกิจ ตอนนี้ก็คือพี่ปองนะคะ จาก ครูกระแตมาฝากฝากขายนะคะ ทีละสิบกล่อง ตอนนี้พี่ปองก็ยกลังแล้วนะคะ ยกลังละ ทีนี้ก็มีโอกาสนะคะ ถ้าใครสนใจธุรกิจก็มาสอบถามที่พี่ปองได้ว่าจากเป็นผู้ที่ดื่มผลิตภัณฑ์แล้วผันตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจแม่มดคอฟฟี่ เพราะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ กินดี ขายก็ได้ แล้วก็ขยายธุรกิจได้นะ อยู่ที่ โรงเอ่อเขาเรียกศาลาณทีทองนะคะ วิหารแปด วิหารแปดเซียนนะคะ ที่วัดมะขามปทุมธานีนะคะเผื่อไลฟ์นี้เพราะไลฟ์นี้แชร์ไปหลายที่นะคะ สามารถเราสามารถส่งคุณจะอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่ชุมพรระนองก็ส่งได้นะคะ ชุมพรระนองก็ส่งได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็สั่งผ่านพี่ปองมาได้เลยพี่ปองฝากฝากเบอร์โทรได้นะคะ
เบอร์โทร
จำเบอร์โทรตัวเองได้ไหม
จำเบอร์โทรตัวเองไม่ได้
อ่าขอขอเบอร์โทรของพี่ปอง เนี่ยค่ะ
แป๊บนึงนะ
อ่า
เออ
อ่า เบอร์โทรนะคะ ของพี่ปอง เดี๋ยวไปปักหมุดให้นะคะ
เออนี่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 ศูนย์
ศูนย์เก้าหก เก้าเจ็ดศูนย์ แปดห้าสามห้านะคะ บ่อยครั้งนะคะ ศูนย์เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์แปดห้าสามห้าค่ะ นี่คือ เอ่อ ร้านของพี่ปองนะขายวัตถุมงคลแล้วก็มีหน้าร้านแล้วก็มีผลิตภัณฑ์แม่มดคอฟฟี่นะคะใครที่มีหน้าร้านแบบนี้นะคะมีทำเลแบบพี่ปองนะคะทักมาได้เลยค่ะเป็นโอกาสเป็นทำเลทองที่ดีมากๆนะพี่น้องนิสัญญาสวัสดีค่ะพี่น้องนิสัญญาเป็นนางสิบสองนะคะเป็นนางสิบสองก็คือแบบนี้ค่ะยกกาแฟไปสิบสองลังแบบนี้นะคะแล้วก็มาทำการบุกร้านมอบร้านแบบนี้ค่ะของพี่ปองเราสามารถกระจายแบบนี้ได้นะคะลูกค้ามาพี่ปอง
สวัสดีค่ะ อ่ะ
present ลูกค้าได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ร้านของพี่ปองแล้วก็อยู่ที่ วิหารแปดเซียนนะคะเดี๋ยวครูกลับกล้องให้นะฝากพี่น้องแชร์ให้หน่อยนะคะ อันนี้ค่ะถ้ามาก็จะอยู่สถานที่แห่งนี้ค่ะ
เราชนะก็ได้
วันนี้มาให้ดูทำเลนะคะ นี่ค่ะของแปดเซียนโรงสีนะคะ จุดนี้ค่ะ ค่ะออกจากด้านหน้านะคะ แปดเซียนนะคะแล้วก็มาที่ศาลานี้ค่ะ ก็จะเจอ ร้านขายเสื้อผ้า ของพี่ปอง นะคะ ร้านของพี่ปอง อยู่ในโดมเนี้ยค่ะ จากที่ขายเสื้อผ้าอยู่นะคะ แล้วก็ครูกระแตมาจัด ประชาสัมพันธ์จัดลงทานจัดชิมอย่างเงี้ยค่ะ จนตอนนี้นะคะผลลัพธ์ชัดเจนที่พี่ปองได้ก็คือเรื่องของ สายตาดีขึ้น รสชาติอร่อย แล้วก็มีกลุ่มลูกค้า ในพื้นที่ในตลาดนี้ค่ะ ตัวแต่ จึงนะคะ มาทำการตลาดให้พี่ปองนะคะใครที่เห็นไลน์นี้แล้วมาไหว้พระทำบุญที่ วัดมะขามมาไหว้แปะเซียนลงสีนะคะที่โด่งดังมากๆนะคะ ที่โด่งดังมากๆใครกันมานะคะก็แวะมานะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์แม่มดคอฟฟี่นะคะจากที่สั่งซื้อผู้ดื่มนะคะพี่ปองเป็นผู้ดื่มสินค้านะคะ จากสองกล่องนะคะแล้วก็มาครูกระแตมาฝากขายนะคะ ที่ร้าน ทีละสิบกล่องทีละสิบกล่องนะคะ ตอนนี้พี่ปองนะคะ ตัดสินใจอุ้ยคุ้มค่ายกลังนะคะ ยกลังกันไปเลยค่ะ มองเห็นโอกาสนะคะ เพื่อส่งต่อและสุขภาพให้กับทุกคนนะคะ ใครมีหน้าร้านแบบนี้ ใครมีหน้าร้านมีทำเลแบบนี้นะคะ ทักครูกระแตมาได้เลยนะคะ ฝากพี่น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องไข่นุ้ยนี่ค่ะ เนาะถ้าน้องไข่นุ้ยมีหน้าร้านแบบนี้ทำการตลาดให้พี่ปอง พี่ปองนะคะที่อยู่อ่าสวัสดีค่ะ ครูหนิงค่ะ ทุกคนกด เก้าเก้านะคะ วันนี้ท่านประธานเข้ามาในไลน์นี้นะคะอ่าครูกระแตอยู่ที่วัดมะขามค่ะ ที่แปะเซียนโรงสีค่ะ จากที่มาทำโรงทานมาจัดชงชิมค่ะคุณหนิงคะตอนนี้ก็คือจากมาฝากขาย มาเป็นศูนย์กระจายให้ครูกระแตนะคะ ตอนนี้พี่ปองค่ะตัดสินใจนะคะ คุ้มค่าที่สุดนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าติดมากขึ้นมากขึ้น ตัดสินใจยกลังนะคะ ได้กำไรคุ้มค่ามาก แล้วก็สามารถขยายธุรกิจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อุ้มกรศิริกุลเนาะ
อ๋อ
เห็นผลลัพธ์ของการทำงานของแม่มดคอฟฟี่ไหมคะ แรกๆเราก็มาทำการตลาดแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็มีลูกค้าที่ปักหมุดนะคะ ที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ ใครที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ มีหน้าร้านการทำธุรกิจที่เขาเรียกว่าการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ จากสองกล่องเป็นผู้บริโภคนะคะ จากฝากขายฝากวางนะคะสิบกล่องตอนนี้ก็คือเห็นแล้วค่ะว่าของขายได้ขายง่าย มาเพื่อหมดไม่พอขายทั้งกินแล้วก็ขายด้วยค่ะสำเร็จแบบง่ายๆนะคะ ใครที่สนใจเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ อยากขยายธุรกิจอยากได้เทคนิคอย่างพี่ปองอย่างเงี้ยค่ะ ทักถามพี่ปองได้เลยนะคะว่าอุ๊ยทำอย่างไรถึงตัดสินใจนะคะ ยกลังนะคะ เบอร์ของพี่ปองนะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า นะคะ ใครอยู่ในไลฟ์พิมพ์ให้ครูกระแตได้นะคะ ปักปักหมุดพี่ปองนะคะ ร้านร้านพรเซียนแปะนะคะ แล้วก็แฟนพี่ปองก็คือพี่ปิยะนะ ขายเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะ
อันนี้ห้าเก้าเก้าค่ะ
ค่ะ พี่ปองก็ดูแลลูกค้าดีมากๆนะคะ
เปลี่ยนได้
นี่ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ระหว่างนี้นะคะ ก็ยกลังกันไปเลยค่ะ เพราะปกติที่นี่นะคะ
อันนี้สามเก้าเก้า
เอ่อลูกค้าแม่ค้าก็ทานกาแฟดีอยู่แล้วค่ะ แต่นี้พี่ปองก็มองว่า โอ้ยกลังคุ้มที่สุดค่ะ ยกลังคุ้มที่สุดนะคะ แม่มดคอฟฟี่เราค่ะ ไปที่ไหนนะคะ คนคนรู้จักเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ คือเจ้าของร้านนะพี่ปองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเว้นระยะให้นิดหนึ่งนะคะ เว้นระยะเนาะ เว้นระยะ สวัสดีค่ะครูนุชนะคะ สวัสดีค่ะบอร์ดบริหารครูแอลนะคะ ขอบคุณทุกการแชร์นะคะ แชร์แล้วก็ปักหมุดปักพิกัดแนะนำร้านนะคะ อยู่ที่เซียนแปะโรงสีนะคะ จังหวัด ปทุมธานีนะคะ ครูเชื่อว่าใครหลายๆคนนะคะ วัดดังมากค่ะ วัดใหญ่ในปทุมค่ะ เคยไปนะคะ ขอบคุณค่ะท่านประธานครูหนิงนะคะ ท่านประธานครูหนิงนะคะ เจ้าของบริษัทแม่มดออนไลน์เข้ามา confirm นะคะ ว่าวัดดังมากค่ะ คนเข้ามา ไหว้ขอพร เยอะมากค่ะ ครูกระแตก็ เป็นลูกศิษย์นะคะ บอกได้เลยค่ะ เป็นลูกศิษย์ของเซียนแปะนะคะ คือมามาจัดโรงทานมาจัดชิมนี้ค่ะ แล้วก็ได้ธุรกิจต่อเนื่องตลอดเลยค่ะ ที่ วิหารแปะเซียนนะคะ ทีนี้เราก็ส่งต่อให้กับพี่ปองเนาะ พี่ปองก็จะสามารถส่งต่อไปสู่ จังหวัด ชุมพรระนองได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนพื้นเพต่างจังหวัดนะคะ จากสิ่งที่พี่ปองได้ก็คือเรื่องของสายตารสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ดื่มเองแล้วก็ขายด้วย จนตอนนี้ค่ะ จากที่ลูกกระแตมาเติมสต็อกให้ทีละสิบกล่องสิบกล่อง ตอนนี้ก็คือยกลังแล้วค่ะ เนาะ ต้องขอบคุณพี่ปองแล้วก็พี่ปิยะด้วยสนับสนุนเห็นผลเรื่องของผลิตภัณฑ์จริงๆค่ะ วันนี้ใครที่อยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดนะคะ ครูบอกได้เลยค่ะว่า เรามาช่วยเหลือผู้คนและทำต่อเนื่องจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ สินค้าของเราขายขายดีอันดับหนึ่งใช่ค่ะครูยุ้ยการันตีชัดเจนนะครูแอลก็มา confirm นะบอร์ดบริหารเข้ามา confirm ใครที่ยังเอ๊ะยังอะยังส่องแม่มดออนไลน์ยังคิดว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีนะ คือมีคนพร้อมที่จะให้เราไปช่วยนะคะ แชร์ไลน์นี้ออกไปให้เยอะที่สุดค่ะ ใครมีหน้าร้านมีทำเลแบบนี้ค่ะ ได้หมดค่ะ เพราะแม่มดคอฟฟี่เนาะพี่ปองเนาะสามารถเป็นของขวัญของฝากได้
ได้ใช่
แล้วพี่ปองก็มีกระติก เอ่อเขาเรียกว่าขายเป็นเป็นแก้วก็ได้ใช่ไหมคะเพราะมีมีหน้าร้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพราะอยากให้ช่วงเนี้ยเจอเจอเหตุการณ์เจอวิกฤตขนาดขายเลยคะขายเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
ขายวัตถุมงคล เราก็ยังเพิ่มช่องทางแบบนี้ได้ค่ะ ฉีกชงดื่มเป็นแก้วเป็นซองได้หมดนะคะเผื่อใครยังนึกไม่ออกว่าจะทำแบบไหนเนาะพี่ปองเนาะ
อ่าอย่างเงี้ยได้ดีด้วยเร็วด้วย
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะได้ดีแล้วก็ได้เร็วด้วยค่ะนี่ค่ะ
<laughs> ขยันส่งหน่อย
ขยันส่งอันนี้เราส่งในนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่นี่แหละแม่ค้ากินด้วยกันเองนี่แหละ
เนี่ยค่ะ แม่ค้าพ่อค้าในพื้นที่
รสชาติดีเขาบอกรสชาติกลมกล่อม
เนี่ยค่ะ
อ่า
พี่ปองบอกว่ารสชาติกลมกล่อมนะคะ
ไม่หวาน ของเราที่ดีก็คือไม่มีไขไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่พี่พี่หนูบีบอกว่าขายดีผลิตผลิตแทบไม่ทัน คือ confirm จากที่พี่หนูบีเนาะเพราะว่าครูกระแตเพิ่งเข้าไปในบริษัท คือปกติกาแฟครูหนิงจะส่งมาเป็นล็อตร้อยลังร้อยล็อตร้อยลังไปนี่คือแบบมาเพื่อหมดมาเพื่อหมดค่ะ เพราะว่านางสิบสองค่ะเยอะมากเขาสั่งไปสิบสองลังสิบสองลัง เพราะว่าผลลัพธ์ มันชัดเจนเหมือนพี่ปองเห็นชัดอะเนาะจากที่สองกหนึ่งซองใช่ไหมหนึ่งกล่องสองกล่องแล้วก็มาแบบเนี้ย
จาก จากที่ชิมฟรีก่อน
<laughs> จากชิมฟรีก่อนอ่ะไล่ฟังนิดนึงค่ะ
<laughs> อาจากชิมฟรีก่อนแล้วรสชาติดีไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนของกาแฟที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยเข้มข้น แล้วดีที่ว่าเกี่ยวกับบำรุงสายตาอะไรอย่างเงี้ยแพ้แสงอะไรอย่างเงี้ย โอเคเลยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ confirm จากเจ้าของธุรกิจคนใหม่ป้ายแดงนะคะพี่ปองนะคะบอกว่ารสชาติไม่เหมือนที่อื่นนะคะได้เรื่องของสายตาแล้วก็ เสียงตอบรับไม่ใช่พี่ปองด้วยเนาะคนใน วัดมะขามที่คนเยอะมากนะคะทั้งคนที่เป็นแม่ค้าแล้วก็มาท่องเที่ยวมาไหว้พระนะคะเนี่ยค่ะพี่นิสัญญาบอกสุดยอดมากค่ะพี่ปองนี่ค่ะ คอนนางสิบสองมา confirm ละว่าสุดยอดมากๆจริงค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าวันนี้ค่ะจากชิมฟรีจากหนึ่งซองจากหนึ่งกล่องจาก
สองกอง
หนึ่ง สองกล่องอย่างเงี้ยค่ะจากสิบจากหนึ่งลังปักหมุดได้เลยค่ะว่าสิบสองลังเนาะเมื่อกี้ให้พี่ปองเห็นเนาะว่าถ้าเราซื้อสิบสองลังต้นทุนเราถูกแล้วก็เรื่องของ ทองด้วยนะทองกลับไปอีก
อ่า
สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็มีเงินขวัญถุงให้อีกค่ะ
ค่ะ
เจ้าของร้านนักธุรกิจนะคะปักหมุดแบบพี่ปองได้นะคะเพราะว่ามันมีวิธีการทำงานแบบง่ายๆ
ไม่ยุ่งยากเลย
ยิ่ง ไม่ยุ่งยากค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะพี่
<laughs> เอามาตั้งตั้งตั้งไว้แล้วก็ขายได้เอง
ใช่ค่ะพี่ปองว่าไม่ยุ่งยากง่ายนะคะ
สินค้าเราดีไม่ต้องกลัวคนผ่านไปผ่านมาที่เคยชิมแล้วอะยังไงเขาก็เอ้าตรงนี้มีด้วยอ่ะ
ค่ะ
มาอุดหนุนซะหน่อย
ตรงนี้นะคะอยู่ที่วัดมะขามที่เซียนแปะลงสีนะคะที่ศาลาณทิทองใครเห็นไลน์นี้ทุกคนแชร์ไลน์นี้ใครที่อยู่ปทุมธานีนี่ค่ะนางหกสิบลัง เค พี ไอ พี่ไพเราะอยู่ที่ประจวบ
อ๋อฝากร้านด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ ฝากเนี่ยค่ะฝากฝากแชร์ด้วยนะคะเผื่อใครมีญาติมีพี่น้องก็ทักมาได้เลยครูฟ้าน่ารักนะลูกค้าติดธุรกิจโตนี่คือ มา confirm อีกท่านหนึ่งนะว่าลูกค้าติดธุรกิจโต วันนี้จากที่ตัวเรานะติด ผลิตภัณฑ์ละตอนนี้ขยายเป็นธุรกิจได้นี่คือหลักฐาน จริงๆนะคะหลักฐานตัวเป็นๆนะคะที่มา confirm นะคะพี่น้องในสัญญาบอกว่ามองเห็นโอกาสมาถูกทางแล้วค่ะพี่ปองเห็นไหมคะ
ค่ะ
มีช่องทางเพิ่มรายได้เนาะ จาก จากที่เริ่มต้นตอนนี้ยกลังได้ต่อไปสิบสองลังปักหมุดแน่นอนค่ะเพราะว่าครูกระแตนะคะเห็นแล้วว่าตั้งแต่ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้คนนะคะสิบสองลังคุ้มมากๆไม่ว่าจะเป็นที่จันทบุรีสิบสองลังแล้วคุ้มที่สุดนะคะแล้วก็พี่ไพเราะเป็นนาง เนี่ยค่ะสิบสองลังพี่ไพเราะเทียมเทศนะว่าใช่จ้ะสิบสองลังคุ้มมากตอนนี้คือปักหมุดเป็นนางหกสิบลังละ
อืม
คือสิบสอง สิบสอง สิบสอง ห้า
อ่า
รอบนี้จะรอบที่ห้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าขายง่ายมากพี่ไพเราะพี่น้องนิสัญญาอยู่ที่ประจวบพี่ปองเป็นคนพื้นที่ที่ไหนนะ
คนที่นี่แหละ
คนที่นี่ใช่ไหมคนที่นี่คนที่ปทุมธานี
ค่ะแต่แต่ได้แฟนที่ชุมพรระนอง
อ่าได้แฟนที่ประชุมพรระนองตกลงที่
<laughs>
<laughs> เนี่ยค่ะคนคนภาคใต้นะคะเนาะแล้วก็เป็นคนที่ปทุมธานีคือไลฟ์สดของเรานะไม่ใช่แค่รับคนที่ปทุมธานีเนาะไม่ได้รับแค่เฉพาะที่ภาคใต้นะ
ไปทั่ว
ทั่ว ทั่วโลกเลยนะทักพี่ปองทักครูกระแตมาได้นะคะเราทำงานด้วยพลังทีมหรือทักแม่มดออนไลน์ที่แชร์ไลฟ์สดนี้ไปนะสนใจเรื่องของการทำธุรกิจง่ายๆแบบที่พี่ปองประสบมานะคะว่ามันง่ายมากๆแม้แต่ เอ่อวิกฤตโควิดมันหลายรอบเนาะแต่เราก็มีช่องทางมีอีกรายได้หนึ่งเข้ามา
ค่ะ
และช่วงนี้ก็โชคดีมากมีอะไรคะร้านร้านคนละครึ่งด้วยค่ะ
ใช่คนละครึ่งเราชนะ
เนาะ คนละครึ่งเราชนะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ธุรกิจของ พี่ปองเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของวัตถุมงคล
สวัสดิการสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะบัตรคนจน
สวัส สวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะใครนะคะเจอทางลัดในการทำธุรกิจอยากได้เทคนิคดีๆนะทักพี่ปองทักครูกระแตแล้วก็ทักคนที่แชร์ไลฟ์สดนี้ไปได้นะคะโอเค เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ปองให้เบอร์โทรน่าจะลืมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวครูกระแตให้เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งให้เห็นบรรยากาศเนาะหน้าร้านของพี่ปองอย่างเงี้ยค่ะ เนาะเพราะว่าเป็น เป็น วัดที่ดังในจังหวัดปทุมธานีเลยค่ะ เซียนแปะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ทีวีทุกช่องนะคะ แล้วก็สื่อต่างๆนะคะ ปอรู้จัก แปะเซียนโรงสีเยอะมากนะคะใครที่ผ่านมานะคะแวะมาได้เลยค่ะมาซื้อกาแฟเป็นของขวัญของฝากหรือใครอยากได้แนวคิดวิธีการทำธุรกิจแบบพี่ปองนะคะ มีธุรกิจอยู่แล้วแต่ทำไมยังต้องมาทำธุรกิจแม่มดคอฟฟี่กับ ครูกระแตกับแบรนด์บริษัทแม่มดอะไรเพราะเห็นโอกาสเห็นความง่ายค่ะเห็นความง่ายนะเบอร์ของพี่ปองนะศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้านะคะทักพี่ปองโดยตรงได้เลยค่ะเพราะว่าคนที่ลงมือทำจะมีเทคนิคมีวิธีการให้นะคะจากที่ครูกระแตเริ่มต้นจากการมาจัดเอ่อ เขาเรียกว่าจัดชิมเนาะจัดชิมทำการตลาดมาทำต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะจนพี่ปองนะคะได้ชิมและตัดสินใจซื้อสินค้าแล้วก็มีหน้าร้านครูกระแตก็ขอฝากขายตอนนี้พี่ปองก็ยกลังแล้วค่ะเพราะเห็นแล้วไม่ไม่ฝากขายละขอเป็นธุรกิจโดยตรงแล้วค่ะครูขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกการแชร์ไลฟ์สดนี้ไปนะคะอย่าลืมนะคะมาที่วัดมะขาม แปะเซียนโรงสีนะคะใครอยากมาขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ ช่วยให้เราได้ช่วยเหลือผู้คนมากขึ้นจริงๆค่ะครูเดือนบอกว่าทำธุรกิจนะคะทำธุรกิจ ง่ายๆสบายๆสินค้าตอบโจทย์นะคะธุรกิจผ่านมือถือง่ายๆใช่ค่ะแบบนี้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ